สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สะใจอย่างแรง เผ่าภูมิเบิกเนตรรัฐบาลประยุทธ์ ปมรีบกระโจนเข้าเก็บภาษีคริปโต เผ่าภูมิชี้ คริปโตต้องปล่อยให้โตแล้วค่อยตัดแต่ง ไม่ใช่ตัดตอน ตั้งแต่ยังเป็นต้นกล้านายเผ่าภูมิโรจนสกุล รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย และผู้อำนวยการศูนย์นโยบายพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีภาษีคริปโตเคอเรนซีหรือคริปโต ว่า คริปโตต้องปล่อยให้โตแล้วค่อยตัดแต่ง ไม่ใช่ตัดตอนตอนยังเป็นต้นกล้า ปัจจุบันการต่อสู้ทางความคิดระหว่างนโยบายการเงินแบบเดิมกับคริปโตเคอเรนซียังไม่สะเด็ดน้ำ ธนาคารกลางจำเป็นจะต้องเรียนรู้อีกมากถึงความเป็นไปได้ของการผสานนโยบายการเงินแบบเดิมควบคู่กับคริปโตหรือแม้แต่การปล่อยให้คริปโตเป็นส่วนหนึ่งของระบบการเงินและคริปโตก็ยังต้องพิสูจน์ตัวเองอีกมากในการทำหน้าที่เป็นเงินตราดิจิทัลเป็นสื่อกลางแลกเปลี่ยนหรือแม้แต่การมีการพูดกันไปไกลถึงการแทนที่ระบบธนาคารกลางเลยซึ่งปัจจุบันยังเป็นเครื่องหมายคำถามที่ตัวใหญ่มากที่คริปโตต้องพยายามตอบ วันนี้ยังไม่มีใครรู้ถึงทิศทางการพัฒนา เรารู้แค่ว่าระบบการชำระเงินเดิมมีข้อจำกัด ธนาคารกลางเองก็ไม่สมบูรณ์แบบ แต่ก็ยังเร็วไปที่จะสรุปว่าคริปโตเป็นคำตอบ และเร็วไปมากที่ภาครัฐจะตัดสินใจเชิงนโยบายบนความไม่รู้ว่าจะเปิดรับต่อต้าน ปิดกั้นหรือสนับสนุนอย่างไรผมจึงไม่เห็นด้วยกับการเร่งรีบกระโจนเข้าเก็บภาษีคริปโตของกรมสรรพากร ซึ่งถือเป็นมาตรการที่มีผลในเชิงต่อต้านการพัฒนาการของระบบการเงินรูปแบบใหม่นี้ทั้งที่ในภาพใหญ่เชิงนโยบายยังไม่ได้ข้อสรุป สรรพากรข้ามไปคุยเรื่องเก็บภาษีอย่างไรแล้ว ทั้งที่ในภาพใหญ่เรายังไม่สะเด็ดน้ำเลยว่าควรจะเก็บหรือไม่และเก็บเมื่อไหร่ ภาษีมีผลให้อุตสาหกรรมนั้นๆหดตัว รั้งพัฒนาการและการเติบโต คริปโตกำลังอยู่ในช่วงเริ่มต้น การเริ่มเก็บภาษีกับธุรกิจรูปแบบใหม่อย่างนี้จำเป็นต้องรอให้อุตสาหกรรมนั้นเซ็ตตัวได้ในระดับหนึ่งก่อน การเริ่มเก็บภาษีเร็วไปเหมือนเป็นการตัดตอนโอกาสทางธุรกิจ โอกาสการระดมทุนและสร้างธุรกิจในโลกยุคใหม่ ในอนาคตตลาดคริปโตไทยอาจใหญ่กว่านี้เป็นพันเท่าหมื่นเท่า ถึงตอนนั้นการเก็บภาษีจึงคุ้มค่าที่จะทำ และหากคริปโตไม่โตในไทย เนื่องจากโดนภาษี ทุนสามารถย้ายไปโตที่อื่นได้ภายในเสี้ยววินาที นี่คือการเสียโอกาส อีกทั้งถ้าคริปโตบนดินถูกตัดตอน คริปโตใต้ดินก็จะเกิดขึ้น ซึ่งนั่นยิ่งสร้างความซับซ้อนขึ้นไปอีก จึงอยากให้ภาครัฐแยกคิดระหว่างการกำกับดูแลคริปโตกับการกีดกันคริปโต ซึ่งมันเป็นคนละเรื่องกัน ผมเห็นว่าการกำกับดูแลควรทำในระดับที่เหมาะสม แต่ไม่เห็นด้วยกับการกีดกัน เพราะปัจจุบันคริปโตไม่ใช่ภัยคุกคาม คริปโตควรสามารถโตขึ้นได้ โดยคริปโตก็มีหน้าที่พิสูจน์ตัวเองไปเรื่อยๆ โดยที่ระหว่างนี้ก็ไม่ได้สร้างความเสียหายต่อระบบการเงินแต่อย่างใด หลักคิดของรัฐต่อคริปโตจึงควรเป็นปล่อยให้โตแล้วค่อยตัดแต่ง โดยการกำกับที่เหมาะสม แต่ไม่ใช่ตัดตอนตอนยังเป็นต้นกล้า ภาครัฐและธปท.ควรทุ่มเทเวลากับการพัฒนาระบบการเงินให้สอดคล้องกับภูมิทัศน์ทางการเงินของโลกยุคใหม่ ควรเร่งทำสกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลาง Retail CBDC ซึ่งเป็นตรงกลางระหว่าง Fiat Money และคริปโต เพื่อลบข้อจำกัดของระบบการชำระเงินเดิม ธปท.ควรทำหน้าที่ของตนโดยการทำ CBDC ให้แข็งแรงเป็นที่ยอมรับเพิ่มประสิทธิภาพของระบบการเงินภาครัฐ สร้างโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินให้สอดคล้องกับการพัฒนาการของภูมิทัศน์ทางการเงินที่เปลี่ยนไป ดร.เผ่าภูมิ โรจนสกุล รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ